สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ 25 สิงหาครับคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ครับคุณผู้ชม ที่ท่านผู้ชมได้มาชมมาเที่ยวตรงนี้นะครับ ก็จะมาอีกครั้งก็ได้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็อากาศเย็นมากคุณผู้ชมเนี่ยครับ ตอนเช้ายามเช้าประมาณ 7 โมงเช้า ผมก็เก็บรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศที่สถานที่ปรับปรุงใหม่คุณผู้ชม นี่บรรยากาศครับ ทางวัดวาอารามก็สร้างเสร็จหมดแล้วนะครับ ปรับปรุงเรียบร้อย ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้าครับ รู้สึกว่า <laughs> รถราเริ่มเยอะแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ ในด้านฝั่งนู้นที่เราไปนั่งทานอาหารนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าทำได้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอเดินข้ามถนนสักครู่นะครับ รถเริ่มมาครับ รถวิ่งข้ามแล้วครับคุณผู้ชมดูครับ คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมที่รักทุกท่านไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ สบาย สวัสดีครับ